งัวอีถึงพุ นกแก้วหลายๆแถวนี้
คันบ่ได้หยังก็ที่ที่พายอยู่นั่นล่ะว่า
โอ้กระท่อบ่ได้ได้กระท่อได้ <laughs> ได้ได้
เพิ่นผู้อยู่ในกระท่อแหล้ว
<laughs> บ่ได้ตอนนั้น
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บรรณา มื้อนี้ก็อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าทุกคน มื้อนี้มาหากินนอกพื้นที่ได้บัดนี้ แถวพี่แหละ อะหยังก็สารวันบ่นั่น อืมสารวันทุกคน มาเที่ยวสารวันนี่ล่ะ เที่ยวก็เที่ยวป่าเนาะบ่คือหมู่นะ นี่ก็ทีมงานเฮาก็พากันออกไปหาเลาะหมดแหละยังเหลือแต่ข้อยกับบ่าวดอน ซึ่งว่าเดี๋ยวเฮาสิ ไปหาเลาะ แถวๆนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นป่าที่เฮาบ่คุ้นเคยเดะ บ่กล้าไปไกลปานใดนะ เดี๋ยวก่อนสิไปก็เฮามาเข้ามายังไว้ก่อนนะ ข้าวนี่ อะไรน้ำนี่คือเฮาอัน ต้ม ต้มแล้วก็จังอันนี้ ต้มแล้วจังมาข้าวลงเพราะว่า มันสิเฮ็ดให้ข้าวในไวนะ เพราะเฮา บ่ได้มา ไว้มันคืนเด้ เมื่อคืนนี้เขียดหลายหลายทุกคน หาเลาะเยี่ยงแต้วเดินนี่นะ ได้อีเซอได้คืน เมื่อคืนนี้พากันนอนอยู่เทิงหมดเลย สามสี่คน เมื่อคืนนี้ทีมงานเราเห็น เห็นอีเห็นนะมันมานี่ นี่นี่นี่ มาแล้วก็ทีมงานเขาว่าอยากเอามาโซ่เลยบ่ได้ปลุกว่ะ <laughs> พอขึ้นไปรถ บ่ได้ซ้ำ ต้นมังไห้ก็ต่ำคักอีหลี นกมันบ่ค่อยเข้าดอกมัน อุ้ย โอ้นกแก้วนกแก้วทุกคน โอ้โห โอ้เสียงนกนี่อยู่หลุม
งอยอยู่ถึงพวก นกแก้วหลายหลายแถวนี้ ผู้ทุกคน เป็นกลุ่มอยู่นะ นกแก้ว ไกลๆนี่เลยแต่ว่าบ่ได้ยิงนะทุกคน งามมาดิ นกพวกนี้มันเป็นนกที่ว่างามนะถ้าเกิด จับได้เอาไปเลี้ยงเอาไปยังนี่โอ้คักเลย นกแก้วนี่ ลายอยู่พี่โอ้ทุ สะออน <laughs> อยู่ในต้นกกถัดไปนะสีดำๆนะ อัน ออกเขียวๆดอก สามโตสี่โต งออยู่ศพงอๆนะ คือคือนกอ่า หยังก็ นกเบิดเบิดหยังกี่อย่างนั่นแหละ <laughs> คล้ายๆกันแต่ว่ามันตัวใหญ่กว่า เฮ้ย แต่ว่า นกนี่พวกนกแก้วนี่เราบ่ได้ยิงนะ แต่ว่าเราเบิ่งนกแนวอื่น ว่านกแก้วนี่มัน คิดว่าบ่เป็นตากินนะ เพราะว่าเคยเลี้ยงแตะกี้ เคยเลี้ยง เคยเลี้ยงอยู่บ้านนะ จังว่า ตอนนั้นก็เลี้ยงใหญ่เติบแล้วพัดมันหายไป <laughs> จังมันไปไส จักนกหยังทุกคนได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงแต่ว่า ยังบ่เห็นกระโตมัน <laughs> ตอนนี้ก็ คือลัดป่ามาเลยนะ <laughs> เลาะตามชายห้วยเลยน้ำมัน อันเอาไว้อยู่หันมันมาบ่ได้ เลย ลัดป่าลัดดงไป อ้าวโธ่ แถวนี้มีแต่ไผ่ไหมนะ ว่าสิ ว่าสิบอกให้ไปอันห้ามหมู่ ฮ่า นะ
อันนั้น
นะได้
ไปนะกันจนพออยู่บ่ได้
นะได้มีไผเฮงอยู่บ่
โอ้ยเฮงแล้วบอกมันได้ไกลมันตัวหนึงพอ
ในการตัวหนึ่งบ่
หักกันแต่ว่าบ่ได้ต้มได้ไก่ตัวนี้
ต้ม ต้มละว่าตัวน่ะ
บ่บ่หัวไหวไก่ตัวนี้
เออ
โอ้ จนพ่อนก็แต่เป็นมีกล่องคือคือเจ้า เรียบร้อย
อืมอยู่ใช่
แต่นี่ไปหาหลุดหัวหน้าดอน
โอ้ ในรปภยังเลยไปหาหลอกอะ
ขอยิงตบ กึกเขาไม่เฮ็ดแนวนี้เซ้ยมันเฮ็ด มันบ่ไป
เออ
ว่าสิซ้ำฉากมาไป เบิ่งอ่ะเบิดลูกกับตัวพี่อยู่ในธงพี่โจกออกมางมหา มันก็ไปแบบโกโก้เดือยเดือยเดือยเฉย
แล้ว
อยากไปแบบนิ่มๆ
อันนี้นกเจ้า
ไม่ยังเขาก็เฮ็ดได้บ่
บ่แล้ว
หัว ได้สิได้กินเหรอข่อย
มันบ่มีนวลเนี่ยไม้นี่มันมีนวลเนี่ยนี่
เออใหม่นี่มันมีนวลได้เฮ็ดบังคลามได้เนาะ มันต้องไม้ใหญ่อันนี้มันน้อยโพด
เขาไปเฮ็ดเล่นเนาะหน่อยๆนั่น ที่เป็นกระหอก
เว้าเลย มานี่ดวงบ่เฮงได้เบิ่งดูฟู
แม่นว่าแดงๆนี่กระหอกบ่
ตั้งแต
นี่
่
ฮะ ก็จะคือเห็นบ่กระหอกว่าเฮาคือบ่เห็นบ่
ใจผู้ของสนั่น
อันนี้กระแตบเฮานี่ก็ มันกินมันหลากมาพี่ยังบ่ลั่นเบิ่งดู ความสวยสวยตั้งแต่อัน
ตำรวจลัดพุ่นนะ
เออสวยตั้งแต่ตำรวจลัดทางพู
บ่ละมึนแท้ๆมันซุกอยู่
อ้าวโอ้ยตายละ
อะไรภายนอกจักหน่อย
อืม เพิ่นขอกินน้ำกินได้
อืม
แต่ก็ขอกินน้ำก็ขอหลายโผดได้บางทีก็ได้
น้ำในในอุก็บ่ได้อึดเนาะ
เออ
ก็ถือกันไปอยู่นำมันน่ากระตาหล่นฮะ
ก็บ่กิน
ก็ยังดีแล้ว
เพิ่นจะกินน้ำเย็น
บ่ขอกินกาแฟคือเขาว่า คือขอกินกาแฟยังอีชอ
บ่ประทิต
ฮะ
ไปใส่ไปใส่กับบ่เจ้านะ
บ่
เออบ่ได้ใส่
บ่ได้ใช้พูด
หัวหน้าเพิ่นพุ
เออ
บ่ไปใส่กับน่ะถืออยู่บ่
นายพราน
บ่ถือเลย
บ่ได้พ่อโตเลย
บ่ได้ประตูนั่นแหละตอนที่ เฮามาจำได้บ่อยู่ในงอนหินน่ะ เฮาคอแน่ใด
หินกอง
เออวางหินกองน่ะ เฮาคอแน่ใดขออยู่ขอกิน
<laughs>
เออฟังคักๆได้ขออยู่ขอกินนี่
แม่นแหละ พออยู่พอกิน
อ่านี่แหละ
เฮาบ่ได้มาขอสัตว์ป่าแม่นบ่
อ่า
โอ้เพิ่นก็สิซื้อปานนั้นบ่
โยขออยู่ขอกินเนาะกับ
คนเฒ่าคนโอแต่โบราณ
อยู่ในนี่
โอ้
เห็นบ่กบเขียดเขียดกะเฮาไปหล่อทางอื่นบ่ได้
อย่าคือแน่เด้
อืม
นี่แถวพระลานหินนี่
อืม
มีพอได้กิน แต่ว่าบัด เฮาไปหล่อทางอื่นเพิ่นบ่มีอ่า
หั่นน่ะ
ขออยู่ขอกินก็เลยได้อยู่มองอยู่เลยก็ได้กินบอนอยู่นี่ เอาไปทางอื่นก็บ่ได้
บ่ได้แล้วเนี่ยเฮ็ดจะได้บัด
อ้าว แล้ว
เฮ็ดได้บัดนี้
หาหน้าเลยต้องขอใหม่
เมื่อนี่ขอ
มาเลย
เมื่อนี่ขอไม้เลยเมื่อนี่
ใหม่นี่เขาสิย้ายบ่อนนี่
อืมสิย้ายบอนนี่ขอหมูขอหยังไปโลด
ขอไปเลยเนาะขอผ่านขอหมูขอหยังไปเลย
ขอพานขอหมูขอนก
บ่ขออยู่ได้อบัดนี้
เออคันขออยู่ขอกินแล้วเขาให้อยู่วังเก่านะแล้วก็กินวังเก่า กินวังเก่ากับเห็นบ่เมื่อคืนนี่
อืม
บ่าวนะว่า เห็นแม่นบ่
เห็นเมื่อคืน
น่า
ตื่นขึ้นมาก็ยังพอเห็นเลย
มาหาถึงที่โลดได้ว่าเฮาเอามันบ่ได้
อืม
น่ะเห็นแล้วบ่
เอาปลามาหันมันจะมาขามมันเฮาอ่อนอันนี้มาอยู่ในนี้
ขออยู่ขอกิน อ่า
เห็นฮะ
น่ะเห็นแล้วบ่
แต่เขาคิดว่าสิยิงมาโซ่ได้เอามาโซ่ชุมเจ้า
เออ
ก็เลยว่าบ่ปลุกให้นอนอันซะอย่ากวนเลยซะ
เออ เลยบ่ได้ซะ
อืมกะว่าสิยิงไปสิยิงเอาเลย
อ่า
ไปฮอดปุ่นมันบ่ให้ยิง
มันปลุกข่อยได้แล้ว
แม่ว่าบุกถึงจะ
เออ
ขึ้นมาตัวนี้แล้ว
อันยิ่งตอนมืดๆนะมันบ่ค่อยมากคือหยังก็ยิ่งตอนมืดๆนะ
เสร็จโลด
เซ็ตโลด
ลืม
<laughs>
เออ
ไปว่าเจ้ามักยิ่งตอนมืดเนาะ
มักมืดได้ข่อยฮะ
เออเอามองมืดๆ
เออ
ต้องปิดไฟอย่างเดียว
ต้องปิดไฟอย่างเดียว
<laughs> โอ้
เป็นคนอันนั้น
หมายถึงยิ่งยิ่งหมายถึงยิ่งอย่ากินอย่างอื่นเออ
ยคนละมืด เออ
เป็นคนมุมมืดอันนี้
บ่ยิงยังคือกันได้
เนาะ
ยิงยังคือกัน
โอ้เนี่ยนั่นบ่โอ้
เออมืดมืดเป็นมักกันได้
คักกันนะบ่ คักกันนะ
มุมมืดอันนี้
เออเอาเอาเอา
เออเนี่ยแหละแหละมันจังบ่เห็นมันจัง
เออแล้ว
คักนะ
แล้วแต่ผู้มักชาบันเนี่ย เอา สรุปแล้วก็ของอยู่ของกินเฮานี่ก็จักได้ได้เนาะถ้าเบิ่ง
นั่นแหละ
ลูกพี่ใหญ่เพิ่น
กับมาแล้วกับในของค่ะ
ตาเบิ่ง
ก็เป็นข้าวปลูกแต่พี่กายพุ่นก็ได้ของครับเป็นจะได้ก็สิเน่าบ่จักก็สิกล้าได้หรือบ่
เอ อ
ข้าวปลูกเข้าก็ในของเป็นจะได้
เออเออที่ได้เมื่อคืนนี่ฮะ
เขียด เออ
เออเออเอา อ่ะโอเคก็ถือว่ายังมีของกินอ่ะนั่นแหละตอนที่เฮามาก็ผิดพลาดน้ำเฮานี่แหละขออยู่ขอกินก็เลยได้อยู่แถวนี้ <laughs> ขอผิด หาหน้าพุ่นแหละมายังขอเป็นโตเลยบัดนี้
แม่น
อืมมันมีเจียมันแหละเอาไปเฮ็ด บังคลามได้เนาะ
แม่นเฮาเฮาให้เขาเลยก็
ทางมันแก่ได้ ตามปกตินะอยู่บ้านข่อยนะเอาไม้
โอเค
ไผบ้านเฮ็ด
แม่พบ้านบ่
ตอนมันอ่อนๆนะ
แม่พบ้านแม่นและคันมันแก่มันบ่มีตัวนี้เด้แม่พบ้าน
เออเอออันนี้มันแก่แล้วมันมีเลยบ่
อืม
มีมีเลยตัวนี้
โอ้
ไม้อันนี้ ไม้เฮ็ดบังคลามโดยเฉพาะตัวนี้
อื
โอ้อันนี้ได้
แม่น
ม
เออ
บ่เห็นบ่ที่เพลงเขาว่า ซื้อบังคลามใส่นี่ไม้ตัวนี้แหละ
เออ โอ้โปรโมทให้เขาบ่นี่
เออ
โอ้ บัดเมื่อข่อยจะตัดเอาดีเนาะ
เฮ้เอาเมื่อเราเลยมันมันยังมันเมื่ออะไรได้
โอ้ นายพันกับปูเฮาเฮ็ดหยังนี่ฮะบังคลาม
แม่น
อ๋อเถอะ บังคลามหน่อยสี่บัง
คนละบังเลยนะ
คนละบังเลย
แดงกันหลก
อืม
ไอ้มาสี่คน
อืม
ตอนนี้เริ่มฮ้อนแล้วเนาะ วางเฮาอยู่นี่
แม่น
โอ้ของกินเฮามื้อนี้ก็คือเก่าทุกคนไปพากันไปหาเลาะหอบถีบก็บ่ได้นะ นี่แหละปิ้งกบปิ้งเขียดเฮา บาทนี่ถึงจะหวานนี่แหละอันนี้ก็ ฮะ อะไรยังดีนะนี่ ที่ถือมากันไหว กันบูดยังวะบูดคักเลยบูดจนเน่ามานี่ <laughs> หายังก็บ่ได้เลย ทีมงานเฮา บดอนกับแป้งดดนะ คอออกน้ำมันนะฮะ ขี้นะมันนะ ไม่ได้ขี้ดินอยู่หันนะคอออกก่อนจังใส่ใส่ใหม่
มันขอบ่ได้เลย
ดีที่ว่าเตรียมใส่มานะ มันบ่เตรียมมาเสียบ่แห้งมาเนี่ย
กลับบ่ได้แล้ว
ขายได้นะ ใส่ละ อัน
เอาอีกไปขายอีกไป
ใส่ละอันพันบาท
โอ้
จำเป็นแล้วอยู่ผู้เด้
อืม
หาหันขาบ่มี
ไปซะเมื่อซื้อให้แน่อยู่เฮือนนะ
<laughs>
เฮาบ่เอากับตัวนี้ว่าดิ
เออบ่เอาตัวนี้
เอาตัวใหม่บ่
เออเอาตัวใหม่มาซื้อให้แน่
แล้วเลยนะ มื้อนี้ก็มีปิ้งเขียด กินคือเก่าทุกคนหาหยังก็บ่ได้นะมื้อนี้ บ่เฮงบ่มาน แล้วก็ลาบ อันนี้ นี่
ลาบมี
ลาบมีเฮากะโอ้ มากินมึงดูลาบมีนี่
โอ้ยมีลาบมีอีก
เออ <laughs> โยธรรมดาบ่ ใครอยู่อันถือมากันบูดบูดคักบูดแน่เลยเนาะมื้อเนาะ
แม่น
บูดจนเน่า
เนาะ
<laughs>
แบบนำเลย
อืม
ทางนี้ก็ สิกินข้าวก่อน
ฮะกินข้าวน้ำกันทุกคนนี่ ปิ้งเขียดเฮา นี่ ยองบางบาดนี่ บ่ รอบต่อไปนี่ถ้าเกิดว่าหาบ่ได้นี่ตัวที่พ่ายมานั่นก็ยังสิพ่ายกลับอยู่บ่
กลับแล้วอ่ะ
บาดอก
เอ้ยกลับคือเก่าได้แน่นอนรอบต่อไปนี่อาหารดี
อืม
เชื่อเขาด้วย
รอบต่อไปได้
แม่แม่
อืม
ได้แน่นอน
เอาถ้าเบิ่งน้ำกันรอบต่อไปทุกคน
อืมจะได้ฝากท้องไว้กับบ่าวอาทิตย์ละ
เออ บ่าวอาทิตย์กะ ขั้นบ่ได้ยังกะที่ที่พ่ายอยู่นั่นล่ะว่า
อืม
โอ้หักกระท่อบ่ได้ได้หักกระท่อได้ <laughs> ได้ได้
เพิ่นผู้อยู่ในกระท่อเลย
<laughs> บ่ได้ตัวนั้น
ไปรอบนี้ก็ นายพรานเฮาพุ่นแหละบัดนี้
อืม
ไปหาเลาะเพิกเหม็นเนาะ
แม่นมาแรงมาแล้ว จึงจะหาคำตอบได้
อืมมันได้ เอา นี่มันนี่ก็ อดทนไปก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
เซ็ตอีกแล้วมันนี่ฮะมุนอุ้ยปุ้ยเลยมันนี่ <laughs> มุนอุ้ยปุ้ยบ่แม่นยังได้มีเลย มุนอุ้ยปุ้ยเลย อ่ะ อย่ามัน ก็ถือว่าห้องถ่องไปก่อนทุกคน อ่ะเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ของเฮากันสิได้พากัน ไปหาบอนบอนใหม่นะหรือว่าไปหา อยู่ บอนที่ว่าเป็นป่าเป็นหยังหรือว่าหาอยู่หากิน สะดวก แล้วก็มีน้ำใสแน่เอาจังได้ก็ตามสำหรับคลิปนี้ก็ มันแล้วทุกคน อืมมุนด้วยปุ๋ยเลยมื้อนี้ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้เราก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวจังได้ก็คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่เด้อทุกคนบ๊ายบาย
สบายดี